สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ พบกับนายหน้าขาเม้าท์ EP 3 แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องเตรียมพร้อมอย่างไรก่อนขายบ้านนะคะ
ค่ะ
การขายบ้านเนี่ยพี่ติ๋วกับพี่ใหม่ว่าเป็นเรื่องที่ยากไหมคะ
พี่ไหมว่าไง
ไม่ยากก็ไม่ง่ายนะคะ
<laughs> พี่ก็ว่าทั้งไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก <laughs> โอเค
<laughs> ทั้งไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของบ้านเองเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
ขายบ้านบางคนก็ขายครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่ได้รู้ลำดับขั้นตอนว่าควรจะ
อ่าฮะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
วางแผนอย่างไร
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับพวกเราเนี่ยเราทำงานจนเป็นมืออาชีพแล้ว
ใช
ค่ะ
่
เราก็ย่อมรู้ดีกว่าว่าควรจะวางแผนขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะนำแผนการหรือขั้นตอนที่เราถนัดนะคะ มา
ค่ะ
ค่ะ
บอกให้กับทุกคนฟังว่าถ้าคุณอยากจะขายบ้านนะคะคุณจะต้องทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ขั้นตอนแรกคืออะไรคะพี่ไหม
ของพี่ก็จะเป็นสำรวจทรัพย์ การสำรวจทรัพย์ก็มี กรณีที่ดินกับบ้านนะคะพี่ขอพูดที่ดินก่อนที่ดินส่วนมากเขาที่ดินที่เขาประกาศขายเป็นที่ดินรกร้างนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เราไปสำรวจแต่ว่าถ้าเกิดที่ดินรกร้างลูกค้ามาดูนี่จะไม่รู้ว่าที่ดินของเราอยู่แนวไหนบ้างเพราะฉะนั้นเจ้าของทรัพย์ก็ต้องเคลียร์
อืม ค่ะ
ให้ สิ่งที่รกร้างให้โล่งก่อนถูก
ให้โล่งก่อน ค่ะ
อ่าจะได้เห็นแนว
ต้อง จะได้เห็นแนวและต่อไปก็คือ รังวัดค่ะแนะนำให้เจ้าของทรัพย์รังวัดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่รังวัดลูกค้าตกลงซื้อที่ดินแล้ว อันดับสุดท้ายลูกค้าก็ต้องขอให้เจ้าของทรัพย์รังวัดก่อนเพราะลูกค้าก็จะได้รู้ว่าที่ดินของเขาอยู่แนวไหนบ้างนะคะ
อืม ข้อดีของรังวัดคืออะไรคะพี่ไหมเราจะรู้แนวเขต
ค่ะ
แนวเขต
แนวเขตรั้วของเราว่าของเราเนี่ยจากหมุดนี้หมุดนี้
ถูก
อ่า
แล้วก็
ไปถึงไหน
ถึงไหนใช่ค่ะ
ค่ะ
จำนวน ในเนื้อที่ในโฉนดกับที่เรารังวัดอะตรงกันไหม
มันตรงกันหรือเปล่าว่า
ถูก
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ย
ต้องไม่ตรงค่ะ
อาจจะไม่ตรงก็มีอาจจะตรงก็มีนะคะ
ตรง ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะว่า แบบเคยไปเจอ
อ่าฮะ
บางที่ที่เขาบอกว่าเขามี
ค่ะ
หมุดอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่ามันผ่านไประยะเวลาหนึ่ง
ถูก
มันก็จะมีการขยับเขยื้อน
ใช่ใช่ค่ะ
ขยับเขยื้อน
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
หรือว่าแปลนข้างเคียงเนี่ยเขามีการมาทำอะไร
อ่าฮะ
ถูก
แล้วหลักหมุดแล้วก็จะมีการเคลื่อนไปบ้าง
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
พอระยะเวลาผ่านไปนานๆนะคะจริงๆแนะนำว่าผ่านไปสัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยคุณควรรางวัด
อืม
ยกตัวอย่างบ้านพี่ที่ต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
ซื้อมา8 ไร่พอไปรางวัดใหม่อีกรอบหนึ่งผ่านไป 10ปี
ไม่ถึง
เหลือแค่7 ไร่ค่ะ
หายไปไหนคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าหายไปไหนก็คือว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยอาจจะว่าตอนแรกเป็นลักษณะว่า
ค่ะ
เราซื้อมาตามหน้าโฉนดเราก็ไม่ได้
อ๋
ค่ะ
รังวัดเพราะตอน
อ่
อ
นั้นเรารีบ
า ค่ะ
พอไปอยู่ปุ๊บมันเหมือนพัฒนาขึ้นถนนก็ขยาย
ค่ะ
ปกติก็คือถนนเราให้ละแต่พอเขาถนนเป็นคอนกรีตเขาก็ต้องมีตัวเขาเรียกว่าไหลทางอะ
อ๋อ ค่ะ
ไหลทาง
ค่ะอีก50 เซน
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้มันก็กินพื้นที่เราเข้าไป
พื้นที่ไปเรื่อยๆ
ใช่ 50 เซนก็เยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ 50เซนเยอะ
นะ
เยอะมากนะคะ
แล้วก็มันยาวมันลึกไงฮะ
ค่ะ
มันก็กินที่ดินไปเยอะ
และอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้สมมติถ้าเป็นที่ดินนะคะ
อัน อือฮึ ค่ะ
ต้องดูด้วยว่าถนนของเราอ่ะ
ค่ะ
เป็นถนนส่วนบุคคลถนนภารจำยอมหรือว่าถนนสาธารณะ
ถนนสาธารณะใช่ค่ะต้อง
อืม
ใช่
ดู
แอนต้องดูแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อย
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้เรากลับมาดูที่ว่ากรณีเป็นบ้าน
ค่ะ
บ้านเราต้องสำรวจยังไงคือบ้านถ้าเกิดเราจะขายก็ต้องดูว่าด้วยว่าบ้านของเราอ่ะพร้อมที่จะขายหรือเปล่า
ค่ะ
มีอันไหนที่เราต้องซ่อมไหม
อืม
พูดกรณีซ่อมกรณีปรับปรุงทาสีอะไรเนี้ยค่ะ ว่าควรที่จะทาสีให้ตาม ทันสมัยของ
ณปัจจุบัน
ณ
ณ
นี้ใช่
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ค่ะ
อย่าตามใจเรานะคะเพราะว่าเราต้องคำนึงว่าผู้ซื้อ
ค่ะค่ะ
เวลาเขาจะมาซื้อบ้านเขาต้องการบ้านที่พร้อมที่จะอยู่อาศัยเลย
ค่ะ
บ้านที่ดูสดใสน่าอยู่ การปรับปรุงทำให้บ้านสามารถขายได้ง่ายนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ลูกค้ามาเห็นแล้วก็คือสามารถขายได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ในกรณีที่ว่าบ้านหลังไหนอาจจะไม่ปรับปรุงแต่คุณต้องจัด
ระเบียบ
ระเบียบภายในบ้านให้เป็นสัดส่วน
ให้มันดูดี
อย่าให้รก
ค่ะ
พี่เคยที่ว่าพาลูกค้าไปดูบ้าน บ้านลูกค้าค่อนข้างจะรกมาก ทำยังไงรู้ปะ
เก็บ
ไม่ได้เก็บค่ะ คุยกับลูกค้าคุยกับผู้ซื้อเลยค่ะคุณลูกค้าคะ คุณอย่าดูข้างล่างนะคะ
<laughs>
คุณดูเพดานเลยค่ะคุณดูส่วนบนไปเลยเลยค่ะว่าเหนือศีรษะของคุณได้เลยว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ห้องกว้างขนาดไหน
อืม
อ่าเพราะว่าข้างล่างนี่คือ
ดูไม่ได้
ดูไม่
ดูไม่
เลย
ได้อ่า
ได้ ลูกค้าจะดูไม่ออกว่าบ้านของเขาอ่ะ
ค่ะ
มันกว้าง
เออกว้าง
ซื้อมาแล้วคุณจะวางของตรงไหนตรงไหนคือเขาจินตนาการไม่ออก
อืม
อืม
อันนี้จริง
เพราะฉะนั้นแนะนำตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ว่าการสำรวจการปรับปรุงบ้านนี้เป็นอันดับต้นๆในการขายเลยค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทำให้บ้านของเราได้ราคามากขึ้นด้วย
อ๋อใช่
มันทำให้ขายง่ายขึ้นน่ะนะคะถ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สภาพบ้านเราพร้อมแล้วก็ลูกค้าติน้อยที่สุดมันทำให้บ้านเราอ่ะ
ถูกต้อง
ได้ราคาแทนที่ลูกค้าจะมาต่อรองเราหนักๆแบบว่าสภาพบ้านคุณโอ
ถูก ค่ะ
ใช
เค
โอเค่
อืมแบบว่าไม่อาจจะไม่ได้ต่อรองเยอะ
ใช่เหมือน
ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเวลาที่เรา เห็นข้อเปรียบเทียบเนี่ยในเวลาที่ลูกค้ามาดูบ้านมือสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขามักจะเอาบ้านมือสองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบ้านใหม่เสมอ
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
เพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยคือเดินเข้าไปมันสะอาด
อ่า
ค่ะ
สะอาดตาไม่มีของวางรกเลยแ
อือหือใช่
ใช่
ต่ว่าบ้านมือสองเนี่ยพอเรา
ค่ะ
ยิ่งอยู่
อยู่อาศัยอ่า
ของก็ยิ่งเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
ถูกต้อง
เรื่อยๆค่ะแล้วพอเวลาที่คนจะมาซื้อบ้านเราเราบ้านเนี่ยมันไม่พร้อมอยู่
ใช่ ค่ะ อ่า
อ่า
อาจจะดูรกหรือว่า มีส่วนไหนที่มันทรุดโทรมไป
ค่ะ
อ่า
ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาดูเนี่ยต้องบอกว่าคำว่า first impression มัน
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่
ถูก
เลย
ใช่ค่ะ
ต้องค่ะ
นะคะถ้าเกิด
ค่ะ
เข้ามาดูแล้วมันไม่สะอาดมันรกเนี่ยก็
อ่า
อาจจะทำให้คุณพลาดในการขาย
ค่ะ
ครั้งนี้ไปได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนของการประเมินราคา
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือราคาที่คุณจะตั้งขายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เจ้าของบ้านส่วนใหญ่อะมักจะเข้าใจว่าเราซื้อมาในราคาเท่านี้
อืม
แล้วเราก็อยากที่จะขายให้ได้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะยิ่งถ้าเกิดเรากู้มาเนี่ยบางท่านเนี่ยมีการกู้เกิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ ไปบวกดอกเบี้ยอีกว่า
<laughs> ใช่อันนี้จริง
เราผ่อนมากี่ปีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็บวกเข้าไปอีกแล้วก็
จริงค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บวกค่าใช้จ่ายวันโอนอีกอะไรที่อยากจะได้อีก
ใช่ค่ะ
พอบวกไปบวกมาเนี่ยค่ะราคามันก็เลยโอเวอร์
ใช่ค่ะ
พอตั้งขายไปเนี่ยค่ะตั้งขายไป6เดือนก็แล้วปีนึงก็แล้ว2ปีก็แล้ว
ก็ยังขายไม่ได้ใช่
ก็ขายไม่ได้ ค่ะมันก็เป็นเรื่องของการตั้งราคานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะขายได้เนี่ยการตั้งราคาจริงๆไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ค่ะ
อย่างแรกก็คือเราต้อง เก็บราคาที่เราซื้อขายไว้อะ ครั้งแรกไว้ในใจก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เราคิดว่าที่เราอยู่เนี่ยมันคือกำไรแล้ว
อือหือ
ใช่
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งขายเนี่ยเราจะต้องดูภาวะตลาดณปัจจุบัน
ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาตลาดเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงอืม
เพื่อนบ้านขายเท่าไหร่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำรวจใกล้เคียง
ใช
อย่าตั้งตามใจ่ฉันนะคะ
สำรวจใกล้เคียงว่าใกล้เคียงของเราอ่ะขายเท่าไหร่สภาพบ้านของใกล้เคียงเป็นแบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านนะคะออกนอกหมู่บ้านนิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดูโซนหมู่บ้านข้าง
ว่าใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เคียง
ค่ะ
จริงๆแล้วการประเมินราคาเนี่ยค่ะไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาใจของคุณหรือกำไรที่คุณอยากได้เป็นที่ตั้งให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เอาสภาพความเป็นจริงในตลาดปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเทปนี้เราถ่ายกันยุคที่ มีโควิด
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ใช่
ยุคที่มีโควิดเนี่ยราคาประเมินตลาดเนี่ยบอกเลยว่าลดต่ำลง
ลดต่ำลง
ค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผ่อนไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ค่ะการขายในหมู่บ้านในแต่ละโครงการก็มากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขายในราคาที่ถูก
คือความจำเป็นนะคะความจำเป็นในการขายจะต่างกันละทีเนี้ยสมมุติว่าบ้านเนี้ยเขาไม่มีผลกระทบแต่บ้านนี้มีผลกระทบราคาตลาดปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่สัก
ค่ะ ค่ะ
สมมุติตัวเลขว่าเป็นที่5 ล้านแต่ฉันอยากขายอ่ะฉันขาย4.5 ล้าน4.7 ล้าน
ค่ะ
มันก็จะทำให้ราคาในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ดรอปลง
เริ่มต่ำลงมาหน่อยนึง
ต่ำลง
ค่ะ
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 ง่ายๆเลยก็คือสมมุติว่าพี่ติ๋วพี่ใหม่แล้วก็นลินอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันโครงการเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีสมมติเอานลินเองก็ได้ค่ะนลินเดือดร้อนและ
มี
อ่า
ผ่อนไม่ไหว
ความจำเป็นต้องขายละใช่
อ่า
บ้านเรา3คนเนี่ยอยู่ในไทป์เดียวกันเลยนะคะแบบเดียวกันเลยแต่ว่าพี่ติ๋วประกาศ5ล้าน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
พี่ใหม่ประกาศ5ล้านเท่ากัน
ค่ะ
อ่า
แต่นลินรีบมากร้อนเพราะอยากจะปิดภาระน
ค่ะ
อือฮึ
ลินประกาศแค่4ล้านเลย
อ่า
อ่า
เพื่อให้ปิดหนี้อย่างเดียว
อ่า
ค่ะ
พอเวลาที่มีเจ้าหน้าที่ประเมินราคามา
ค่ะ
อ่า
เขาจะเทียบเอาราคานลินเนี่ยเป็นหลักก่อนนะคะ
เป็นหลักก่อนใช่
อืม
เอาราคาที่ถูกไว้ก่อนเพราะว่าก็จะมองว่า 2คนที่เหลือเนี่ยขายแพง
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าราคาออกมาก็จะเป็น4ล้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการเวทกัน
อ่าใช่ใช่
แต่ก็จะไม่ถึง5ล้านแน่นอน
ใช่
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นวิธีการประเมินราคาตลาด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะขายบ้าน
ค่ะ
อืม
ค่ะคุณอย่าไปดูว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่
ใช่
ค่ะ
ค่ะคุณต้องการดอกเบี้ยต้องการกำไรเท่าไหร่นะคะคุณต้องดูสภาพณความเป็นจริงณปัจจุบันว่าคุณจะขายได้ที่เท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมเรื่องของการตั้งราคาอีกอย่างก็คือว่าในกรณีที่เราเจอลูกค้าที่เขาต้องการกู้สินเชื่อบ้านอีก
อือฮึ
ค่ะ
แล้วคุณตั้งราคาโอเวอร์ไป
ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่สามารถกู้ได้
กู้ได
ใช่ค่ะใช่
้
ค่ะเขาก็ต้องมีเงินออม
มันจะมีปัญหาเรื่องตอนประเมินอีกในการยื่นสินเชื่อนะคะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอเขาต้องการมีเงินออมต้องบอกว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่
แล้ว
ชอบซื้อบ้านแบบ
แบบ
กู้ร้อย
มือสองอ่า
น้อย
ใช่ไหมคะกู้ร้อย
กู้เต็มกับกู้เกินนะคะ
กู้เต็มกู้เกิน
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตั้งราคาโอเวอร์ไปมาก
ค่ะ
บ้านก็ย่อมที่จะขายยากมากๆ
อืมอัน
ค่ะ
แน่นอน
นี้เรื่องจริงค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็แต่ละหลังคือต้องมาเปรียบเทียบกันว่าบ้านหลังนี้ตกแต่งสภาพตกแต่งข้างใน
ใช
อ่า
เป็นยังไง่บ้างอ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือขั้นตอนการลงประกาศขาย เรามีบ้านหนึ่งหลังเราจะลงประกาศขายยังไงให้ขายได้ มันจะมีข้อแรกนะคะพี่ยกตัวอย่างก่อนว่าการติดป้ายหน้าบ้านโดยส่วนใหญ่เจ้าของบ้านเนี่ยเราจะเริ่มจากการติดป้าย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ป้ายหน้าบ้านป้ายบริเวณใกล้เคียงอันนี้คือทุกคนก็ต้องทำอยู่ละ
อืม
ส่วนที่สองข้อที่สองที่เห็นกันก็คือกลุ่มที่ลงพวกเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่างเว็บยกตัวอย่างนะคะ dd property dot property อะไรพวกนี้ค่ะเขาลงกันเราไปดูว่าเว็บไหนฟรีเว็บไหนเสียค่าใช้จ่าย ส่วนอันที่สาม ที่ลงกันก็คือน่าจะเป็นกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือกลุ่ม
ค่ะ ใน Facebook
เฟซบุ๊กแฟนเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไปแชร์กัน
ค่ะ ค่ะ ไปแชร์ในกลุ่ม
อ่า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
มันมีเยอะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วแต่ว่าเราถนัดที่จะใช้ตัวไหน
ตัวไหนเป็นค่ะ
ค่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะเป็น
ค่ะ
TikTok
ใช่ค่ะ
Instagram
อ่า
อ่า
หรือว่า Twitter
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่
เป็นคนยุคไหน
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นหน่อยเขาก็จะทวิสกันนะ
ใช่
อ่า
คะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความถนัดและ
ค่ะ
อ่า
ว่าคุณจะถ่ายภาพสวยไหมคุณจะถ่ายวิดีโอสวยไหมหรือว่า
ค่ะ
คำโปรยจุดเด่นที่จะโปรยออกมา
อ่า คอนเทนต์
ค่ะ
ใช่
เขียนคอนเทนต์
ค่ะว่าจะทำให้ยังไงให้คนเนี่ยมาดึงดูดมาซื้อบ้านของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ขั้นตอนที่4นะคะก็คือขั้นตอนของการทำสัญญาจะซื้อจะขาย
ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าทำสัญญาเนี่ยไม่ได้ยากเลย
ค่ะ
อือฮึ
ก็แค่หาแบบฟอร์มในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขียนชื่อผู้ซื้อผู้ขายลงราคาแล้วก็นัดโอนกันเสร็จสรรพ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำสัญญาจะซื้อขายเนี่ยมันมี
รายละเอียด
ข้อควรระวังใช่ไหมคะมีรายละเอียดมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มากเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าอย่างแรกที่เราต้องดูเลยเนี่ยก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าคนที่จะเซ็นสัญญาซื้อขายเนี่ยเขามีสิทธิ์
เจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเปล่ากับหลังโฉนดแปลงนี้ใช่
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีบอกว่าเป็นบ้านของน้องของ
ค่ะ
อ่า
พี่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นของคนอื่นก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจมาให้เราดูด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช
นะคะเพราะว่าเขาได้มอบอำนาจมาขายจริงหรือเปล่า
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ในกรณีของพี่นะคะพี่แนะนำให้ไปตรวจสอบสำเนาโฉนดที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ว่าที่ดินแปลงนี้หรือว่าบ้านหลังนี้มีการอายัดที่สำนักงานที่ดินหรือเปล่า
อืม
กรณีเจ้าของบ้านเป็นผู้ขายเอง
ค่ะ
คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่มีการอายัดอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลางหมู่บ้านนั้นมีส่วนกลางมีนิติบุคคลถ้าคุณไม่จ่ายค่าส่วน
ค่ะ
ค่ะ
กลาง2 ปีนิติบุคคลก็ต้องไปอายัดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หรือบางกรณีที่คุณใช้บัตรเครดิตหรือว่าคุณไปค้ำประกันอะไรใคร
อือ
ค่ะ
ไว้
ฮึอันนี้สำคัญ
อันนี้คุณไม่รู้นะคะเพราะว่านี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงกับ
ค่ะ ค่ะ
ใช
ลูกบ้านค่ะ
่
เขาก็คิดว่าเขาไม่มีอายัดอะไรทั้งสิ้นแต่เขาใช้บัตรเครดิตแล้วก็เขาคือไม่จ่ายบัตรเครดิตทีนี้ทางบัตรเครดิตนะคะไปอายัดที่สำนักงานที่ดินค่ะ
อือฮึ
ขั้นตอนนี้สำคัญเลยค่ะแนะนำให้ไปรับรองสำเนาโฉนดแล้วก็ดูอายัดที่สำนักงานที่ดินให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาทำสัญญา
ค่ะ ค่ะ
สัญญาซื้อขาย
วางมัดจำค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรายละเอียดในการทำสัญญาจะซื้อขายเนี่ยยังมีในเรื่องของราคา
ค่ะ
การวางมัดจำการนัดโอนกรรมสิทธิ์
ค่ะ
หรือว่ารายละเอียด
ระยะเวลาในการโอนใช่ค่ะ
อ่าใช
ระยะเวลาในการโอนนะคะว่า
่ ค่ะ
30วัน45วัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีรายละเอียดเรื่องของเงื่อนไข
ค่ะ
ค่ะ
ว่าใครจะจ่ายค่าใช้จ่ายอะไร
ค่าโอนอากรภาษีใครเป็นคนจ่ายนะคะ
ถูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระยะเวลาในการ
ย้ายออก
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 ของเจ้าของบ้านคนเก่า
อันนี้คือสำคัญ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะที่อยู่ในตัวบ้านด้วย
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นแอร์หรือเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวต่างๆเนี่ยจะให้ไปด้วยหรือเปล่า
อ่าฮะ ใช่ค่ะระบุไว้ชัดเจน
นะคะ ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ
เกิดขึ้นเยอะมา
มากใช
ใช่ค่ะ
กในเรื่องของข่องในบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้อง
พอ move ย้ายกันออกแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหามาเลยว่าอ้าววันที่ขายบอกว่าตรงนี้จะแถม
จะให้
อ่า
ค่ะแต่ว่าพอถึงเวลาโอนกันจริงพอคนใหม่จะย้ายเข้าบ้านปุ๊บ
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าของที่บอกว่าจะให้
ใช่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่เหลือ บางท่านนะคะเจอแม้กระทั่งว่าถอดแอร์ก็มี
ใช่ใช่ค่ะ
อันเนี้ยสำคัญนะคะ
ค่ะค่ะ
เจ้าของบ้านกับผู้ซื้อหลายๆท่านนะคะ เวลาซื้อขายกันจบทะเลาะกันก็มีด้วยเรื่องพวกนี้เป็นเหตุนะคะ
เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราต้องตรวจสอบดูว่าผู้ซื้อซื้อสดหรือว่าขอสินเชื่อแบงค์
อือฮึ
ค่ะกรณีผู้ซื้อขอสินเชื่อแบงค์นะคะ
ค่ะ
เราต้องสอบถามทางผู้ซื้อว่าผู้ซื้อกู้แบงค์เท่าไหร่
ค่ะ
จดจำนองแบงค์เท่าไหร่เราจะได้แจ้งยอดกับทางที่สำนักงานที่ดินได้ว่าผู้ซื้อ จดจำนองเท่านี้นะยอดเท่านี้เราไปจัดการที่สำนักงานที่ดินได้ค่ะถ้าเกิดว่า ผู้ซื้อซื้อสดอันนี้ก็ง่ายค่ะ
ค่ะ
แค่แจ้งซื้อขายได้เลย ส่วนเราที่เป็นผู้ขายนะคะ เราต้องรู้ว่าของเราคือ
ติดจำนองอืม
ปลอดภาระหรือว่าติดจำนองแบงค์
ค่ะ
ถ้าติดจำนองแบงค์เราต้องแจ้งไถ่ถอน
ใช่
ค่ะ
ต้องแจ้งไถ่ถอนแล้วก็ เราได้ยอดจากแบงค์มาว่ายอดเท่าไหร่ทีนี้เราต้อง แบ็กกลับไปหาทางผู้
ผู้ซื้อ
ซื้อแจ้งยอด
ค่ะ
กับ
ให้ทางธนาคารที่กรณีที่ผู้ซื้อเขากู้ใช่ไหมคะ
ธนาคาร ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อแยกแคชเชียร์เช็ค
ค่ะให้ยอดมันใช่แค่จะเช็ค
ใช่แจ้งก็จะเช็คว่าสั่งจ่ายธนาคารนี้เท่านี้แล้วก็สั่งจ่ายผู้ขายเท่า
ค่ะ อ่า
เท่านี้
นี้ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ไปที่สำนักงานที่ดินทีนี้เอกสารของ
อือฮึ
ผู้ซื้อผู้ขายต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็จะมีอะไรนะพี่ติ๋ว
เอกสารของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนปัจจุบันเนี่ยถือตัวจริงไปนะคะ
ตัวจริงค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่จดทะเบียนสมรสก็คือทะเบียนสมรสถือไปด้วย
ค่ะ
ถ้าหลังโฉนดคนเดียวนะคะสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสภรรยาไม่ไปอย่าลืมนะคะหนังสือเซ็นยินยอมของคู่สมรสอันนี้ต้องใช้เลยค่ะ
ผู้สมรสค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสำคัญ
แล้วก็มีอันนึงนะคะที่เคยเจอ
อ่าฮะ
ลูกค้าที่ปลอดภาระ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
ผู้ขายปลอดภาระไม่ถือโฉนดไป
ค่ะ
ใช่
ต้องถือนะคะสำคัญ
ค่ะ
ลืมค่ะ
ค่ะสำคัญมาก
ลืมถือโฉนดไปเพราะว่าถ้า
อ่าฮะ
ค่ะ
ปลอดภาระเนี่ยโฉนดตัวจริงจะอยู่กับเรานะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องถือโฉนดตัวจริงไปด้วยแ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่ถ้าเกิดว่าเราติดจำนองอยู่
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยฝั่งผู้รับจำนอง
แบงค์จะเป็นคนถือมาให้
ใช่ค่ะ
ใช่จะถือไปให้นะคะเคยเกิดเหตุการณ์ที่โอนไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาละ
ค่ะ
ไม่ถือโฉนด
ผู้ขายไม่ถือโฉนด
<laughs> มี
แล้วผู้ขายกลับมาถามว่าอ้าว
อ่า อ่าฮะ
พี่ต้องถือโฉนดมาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ย
อ่า แล้วพี่จะมาโอนอะไรคะ
ใช่ข้อควรระวังเลยนะคะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะแล้วก็นัดวันโอนทีนี้ทางเจ้าของบ้านก็ต้องแจ้งนัดกับทางผู้ซื้อผู้ขายว่านัดโอนกันที่วันที่
ค่ะ
ค่ะวันที่เท่าไหร่
เท่าไหร่ค่ะ ใช่แล้วก็เจอที่สำนักงานที่ดิน
สำนักงานที่ดินที่ไหน
ค่ะ
ที่ไหนต้องแจ้งนะคะ
ค่ะไม่ได้ไปสำนักงานเขตนะคะ
ผิด <laughs> ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่จะมีสำนักงานที่ดินที่ ถ้าเป็นกรุงเทพ
อ่าฮะ
ค่ะ
จะมีอยู่สองที่ที่คาบเกี่ยวกันมากคือบางกะปิกับลาดพร้าว
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ค่ะอันเนี้ยบางทีไปสับกันก็มีนะคะ
อ่าฮะ
มีบางเขนด้วยบางเขนก็
นู่น บางเขนบางเขน
บางเขน
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
บางเขนลาดพร้าว
ใช่ค่ะ
สำคัญบางเขนลาดพร้าว
ด้วยใช่ ค่ะ
ค่ะ
ไปรอบางเขน
ไปลงบางเขน
แต่จริงๆคนลาดพร้าวอยู่รอช่องสามช่องสามแหละ
ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าคุณนัดกันเนี่ยแล้วคุณนัดกันที่สำนักงานเขตที่ดินไหนนะคะแล้วก็เอาเอกสารไปให้ครบด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะคุณ
ค่ะ
นลินทร์
ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะก็
ค่ะ
จริงๆมันย้อนกลับไปเลยก็คือขึ้นอยู่ตั้งแต่เราตกลงเลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนทำสัญญาซื้อขายเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ค่าธรรมเนียมการโอน
ค่ะ
นะคะค่าอากรค่าภาษีหรือภาษีธุรกิจเฉพาะ
ภาษี และค่าจดจำนอง ใช่
ถูก
ค่ะแล้วก็ค่าจดจำนอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในกรณีที่ผู้ซื้อเขามีการ กู้ธนาคาร
กู้ธนาคารนะคะ
ค่ะ ว่าใครเป็นคนชำระเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ากลัวว่าพลาดกลัวว่าเตรียมเงินไปไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีก็คือต้องเอาโฉนดเนี่ยค่ะไปถามที่กรมที่ดินก่อนเลยว่าเราจะซื้อขายอสังหา
ค่ะ
แปลงนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ค่าใช้
ค่ะ
อือฮึ
ใช่
จ่ายอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็แจ้งผู้ซื้อเลยว่าเขาต้องเตรียมเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเองต้องเตรียมเท่าไหร่
ใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็ถือเงินสดก็ได้
ค่ะ
อ่าฮะใช่
หรือว่าโอนก็ได้นะคะ
โอน
ค่ะ
บาง
ได้
เดี๋ยวนี้
กรม
เดี๋ยวนี้
ใช้วิธี
ที่ดิน
สะดวกค่ะ
โอนได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าใช้บัตรเดบิตนะคะรูด
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่พร้อมนะคะคุณก็ใช้บัตรเครดิตก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาคิดค่าธรรมเนียม
ค่ะ
1%
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่นะคะทุกขั้นตอนนี้เนี่ยจะหายไป นะคะคุณไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องทั้ง5ขั้นตอนที่เราคุยกันถ้าคุณใช้บริการกับนายหน้าแบบมืออาชีพอย่างพวกเรา
มืออาชีพ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ทุกขั้นตอนที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าเรื่องการสำรวจทรัพย์ว่าบ้านคุณต้องทำอะไรบ้างก่อนขาย
ค่ะ
ค่ะ
ประเมินราคา
ค่ะ
ลงประกาศขายที่ไหน นะคะแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายและโอนกรรมสิทธิ์เราจะดูแลให้คุณทุกขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราเองเรายินดีบริการดูแลด้วยตั้งแต่ว่าถ้าลูกค้าฝากขายมาหนึ่งหลังเราต้องทำอะไร
อ่า
ใช่ค่ะ
บริการให้เสร็จสิ้นจนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์
กรรมสิทธิ์ค่ะ
นะคะเราถึงจะมีค่าดำเนินการหรือค่านายหน้าที่จะได้รับนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างต้นคลิปที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้อง
เพราะว่าการขายบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีข้อควรระวัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ตั้งราคาหรือว่า
อ่าฮะ
อ่า
ทำไปตามที่เราไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดหรือ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
ว่า ไม่ได้มีความรู้
อือฮึ
แบบแม่นยำซะทีเดียว
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการขายบางขั้นตอนมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้
ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็
ต้อง
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยการซื้อขายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นไปใช่ค่ะตามที่เราคาดหวัง
ไม่ได้เกิด อ่าค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการซื้อขายบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบไปหลายอย่างด้วย
ค่ะ
ใช
กัน
่
อ่า
การสำรวจตัวทรัพย์เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าทรัพย์แบบนี้เป็นแบบนี้สภาพแบบนี้ควรขายได้เท่าไหร่
ขายเท่า
ใช่
ประเมิน
ไหร่
ค่ะ
ราคาเนี่ยมันก็คือต่อเนื่องกัน
ใช
อ่า
ทุ่กขั้นตอนในการทำงานเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้าคุณใช้บริการนายหน้าหรือนายหน้าที่เป็นมืออาชีพอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจะลดภาระตรงนี้ไป
อ่า
แม้กระทั่งการติดป้ายทำสื่อโฆษณาต่างๆถามว่านายหน้าพาลูกค้ามาดูบ้านเนี่ย นายหน้าเขากล้าตามลูกค้ากล้าถามลูกค้ากล้าสัมภาษณ์
อ่า
ใช่
ลูกค้า
ตรงนี้ขอเสริม
ใช่ค่ะ
อ่า
นิดนึงกรณีที่ว่าเจ้าของบ้านประกาศขายเอง
ค่ะ
สอบถามเจ้าของบ้านนิดนึงว่าคุณสามารถ โทร back กลับไปหาผู้ที่มาดูบ้านผู้ซื้อไหมคะ
เขาก็ไม่กล้าโทรค่ะ
ว่าดูแล้วบ้านเป็นยังไงบ้างคุณชอบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไหม
ค่ะ
ใช่
ร้อยทั้งร้อยคุณไม่กล้าโทรกลับไปหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นนายหน้าเราหน้าที่ของเราอาชีพของเราเราต้องโทรกลับไปหาลูกค้าทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะเก็บรายชื่อลูกค้านั้นจนกว่าลูกค้ารายนั้นได้บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่คืออาชีพของเราค่ะ
นั่นคืองานของเรา ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายบ้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณก็อาจจะลองขายก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าไม่ได้ติด
นะคะเราไม่ได้ปิดกั้นนะคะว่าจะต้องฝากโบรกเกอร์ฝาก
ใช่ค่ะ
agent เสมอไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลองแล้วขายเองแล้วนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ทำไมมันขายยากแล้วก็มีขั้นตอนที่วุ่นวายจังนะคะ
อือหือ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ให้เรานะคะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะเข้าไปช่วย
ใช่ค่ะ
support คุณนะคะไปช่วยทำให้ขั้นตอนทั้ง5ขั้นตอนที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายมากนะคะก็คลิปนี้นะคะก็น่าจะมีประโยชน์นะ
อือหือใช่ค่ะ
ค่ะ
คะสำหรับผู้ขายเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคลิปหน้านะคะเราจะมาพูดถึงผู้ซื้อกันบ้าง
อ่าฮะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ ว่าเตรียมพร้อมอย่างไรถ้าว่าคุณอยากจะซื้อบ้านในตอนนี้
หนึ่งหลังอืม
ค่ะ
นะคะ
ด้วยณเวลานี้อ่า
ใช่ค่ะ
ด้วยปีหน้า LTV
ก็ปรับขึ้น
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนขึ้นดอกเบี้ย
ใช่ ก็
เปลี่ยน
สูงขึ้นค่ะ
เปลี่ยนขึ้นใช่ค่ะ
ค่าราคาประเมินที่ดินก็
สูงขึ้น
สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วก็เตรียมพร้อมก่อนที่จะซื้อบ้านเราอัดคลิปตอนปลายปี 65เพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้อบ้านในปี
ใช่ค่ะ
2566 นะคะคุณต้องติดตาม
เรามาเตรียมตัวกัน
EP หน้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาพบกันที่
ใช่ค่ะ
EP 4 นะคะกับการเตรียมพร้อมของผู้ซื้อ
โอเค
นะคะ ฝากติดตามนายหน้าขาเม้าท์ของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ